สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ อาเล็กโพสต์ภาพเบลอหนักถึงกับแห่ซูมกระจกใครถ่ายกันแน่ อารมณ์ดีเลยช่วงนี้อาเล็ก ธีรเดชล่าสุดโพสต์ภาพเบลอหนักถึงกับแห่ซูมกระจกใครถ่ายกันแน่ หลังมีข่าวซุ่มคบโบเมลดาอาเล็ก ธีรเดชหลังมีกระแสข่าวซุ่มคบนางเอกโบเมลดา โลกโซเชียลมีคนตาดี แอบเมาเห็นทั้งคู่ที่ห้างหรือเปล่า บอกใบ้เลยค่ะว่านางเอกขายาวกว่าพระเอกไม่ใหญ่ โดยก่อนหน้านี้เพจเขวี้ยงรีโมทโพสต์ว่า พระนางช่องดังไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน หลังจากที่มีข่าวซุบซิบกันว่าพระเอกนางเอกช่องดังๆกำลังปลูกต้นรักกันแบบไม่ได้ให้นักข่าวรู้ตัว สายข่าวแอดมินที่อยู่ดีๆหนีงานไปเดินช้อปปิ้งห้างญี่ปุ่นใจกลางเมืองก็ตาดี เห็นนางเอกขายาว เดินสวยๆแบบพรีเซนเตอร์สินค้า แต่ในมือถือโทรศัพท์กำลังพูดคุยกับใครสักคน ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็คิดว่าเธอกำลังเดินซื้อของเข้าบ้าน แต่นอกจากที่จะเจอนางเอกขายาวแล้ว มีพระเอกไม่ใหญ่เดินเข้าอีกชั้น คุยโทรศัพท์เหมือนกันท่าทีเหมือนต่างคนต่างเดิน แต่แท้จริงแล้วปลายสายคือคุยกันเอง ก่อนที่สุดท้ายพระเอกจะขึ้นรถแล้ววนมารับนางเอก ก็แหมดีกรีระดับพระเอกนางเอกสวยหล่อทะลุหน้ากากอนามัยแบบนี้ คนมันก็จำได้สิ ประเด็นคือไม่คิดว่าปี 2021 แล้วยังมี feel อะไรแบบนี้อยู่ เห็นนางเอกขายาวก็ค่อนข้างตรงๆ ถ้าคบกันก็บอกไปเลย เหมือนข่าวก่อนหน้านี้ที่โพสต์แซะแซบไม่ใช่เล่น อย่าให้แฟนคลับเสียเวลาลุ้น ส่วนใครที่คิดว่าทายแล้วใช่ คิดแล้วชัวร์เก็บชื่อจริงไว้ในใจ ถ้ามั่นใจใช้อักษรย่อก็ได้นะคะ ไม่ติดค่ะ ล่าสุดหนุ่มอเล็กโพสต์ภาพในรถเบลอหนักมากพร้อมแคปชั่นว่า ครับพี่บูลทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์แซวใช่พี่บูลจริงหรอ พร้อมทั้งยังมีแฟนคลับจำนวนหนึ่งถึงกับแห่ซูมกระจกกันเลยทีเดียว อาทิเราซูมกระจกดู ไม่น่าจะใช่พี่บูลนะ เบอร์ว่ารักแถบ ใช่พี่บูลถ่ายใช่ไหม คนอะไรขนาดเบอร์ยังรอ อยากไปนั่งข้างๆเธอจุง เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจากเล็กธีรเดชและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ